โอ้ย
วันนี้วันนี้นี่มันอยู่ตรงนี้มันแดดโอ้
ใครจะกล้าไปหา ใครจะกล้าไปหา
ฮะ
ใครจะกล้าไปหา
คุณกลัวไอ้ชื่นด้วยเหรออาจารย์เอ็ม
จากแล้วไม่เคยจับเนาะ
ฮะ
ใครไม่เคยจับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ทำไมวันนี้เดินคล่องๆ
ใครไม่เคยจับ
คบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาคน
ข้องได้จับข่าวจะคงนี้ครับ
คบเพื่อนสี่สิบคน จนแน่นอนเยอะ
<laughs> ต่อมา เวลาเวลา ออกก็ตื่นเลย
เย้
เออสิเตเวลาอ่ะ
เออ บักบัว คือมันเตงแห้งนะบัวมันใส่แท่นวะ ไอ้ครับคุณไปดูไอ้ดาวอย่างตะกี้นี่
ดูแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็
เดี๋ยวผมขอ
ก็บอกให้ตัดไม้ ทำกินเปลือกไม้
ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ
ว่าจังได้
นั่งนั่งลงหน่อยครับเออ
ว่าจังได้
เป็นไงบ้างครับเออ ไอ้อันนั่นน่ะ
อะไร
ไอ้ดาวอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็ ขาแข็งครับ
ขาแข็ง
ซี่ขาเหรอขาหน้าแข็งแล้วตอน
อย่าง โอ้โหไอชื่อก็โยนสับปะรดมา แล้วอย่างอย่างอื่นแข็งไหม
ฮะ
อย่างอื่นแข็งไหม
ไม่รู้ดิ
โอ้ไอ้ดาวมันอันนี้แล้วนะ
เอาขาแข็ง
เอาไอ้บัวไปเก็บมากินไอ้ชื่นโยนมาให้
อาการของ
ชื่นไอ้บัวโยนมาให้แล้วโยนใส่บักลายต่อเนี่ย
ช้างน้อยว่าให้หมอเป่าด้วย
โอ้โห หมอเป่ามายัง
หมอทำยังไม่เห็นมา
หมอไม่ทำมายัง โอ้หมอหมอไม่ทำก็คุณเลยครับโอ้โห
ไม่มา อืม
มาแต่เช้าเลย
เข้าใกล้ไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
อ้าวก็ช้างใครจะเข้าไปสัมผัสช้าง
เออ
ต้องไม่สบาย
ก็อยู่ดูแบบห่างๆแบบห่วงๆ ไกล
ครับ
ๆนี่มาทำอะไรแต่เช้าเลย
มันรักบางนัดครับ
เออนึกว่ามาเบิกตังค์แต่เฮ้ย
เออ เออเออลืมลืม้โอ้ย
โอ อะไรวะ ว่าแล้ว
เออลืมเบิกตังค์โอ้ยว่าอะไรอย่าพูด
ใช่เหรอจุดประสงค์คุณอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ละ คุณอะเบิกตังค์จุดประสงค์คุณอะผมรู้
ว่าอะไรอย่าพูด
เอาไม่ใช่มันเกินแล้วบ่เกินพันหนึ่งอย่างดิ
อะไร อะไรเพิ่งเอาวันสองวันนี้
เอาว่าสองวันเองวะสองวันเองวะโอ้
อะไร
ดูชื่น ว่าชื่นมึนไหมตามที่ที่คุณดูดูแล้วเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ป่ะ
เขามันก็เป็นอย่างนี้ครับ
เออ
แต่เข้าได้ก็เข้าได้สบายครับ
เออ เข้า
อ่าเดี๋ยวชื่นก็โยนใส่
<laughs>
<laughs> บอกให้เขาได้ชื่นชื่น ว่าขึ้นลำเอียงแท้หายแต่บ่มากินเนาะ
เออ เออ
ชื่นก็ลุกลี้ลุกลน
ลึกลึกลึกลนโอ้โหวันนี้พูดคล่องนะ วันนี้ไม่เอ่ยเชื่อได้ได้ดูชื่อทำสายเลย
น่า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 โยนแล้ว
เออ เอา ก็จะปล่อยลูกชายเล่นอยู่นี่
ใช้ดินแล้วต้นจะต้น
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ดูจากรถ
ประมาณ อู้ สองร้อยได้อยู่วะ
อะไร ตามห้องเนื้อ
เออ
อะไรจ้ะ ตามห้องเนื้อ ยังใครอยู่ ยังบนหลายอยู่
ให้ มันหลายอยู่ แล้ว เมื่อคืนมันเดินอันนี้ได้ตอนนี้เป็นไงบ้างดาวเนี่ย
นะ
ขาแข็งยังไง
ก็เดินได้อยู่ครับเดินเพื่อนขาหน้าไป
ขาหลังนะ
ขาหลังก็เริ่มครับดีดีขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
ขาหลังเริ่มดีขาหน้าก็เป็นนะครับ
อะไรนะ
ขาหลังขาหลังเริ่มดีขึ้นขาหน้าเป็น
แล้วเวลาคุณท้องเสียขาคุณแข็งไหม
มันแข็งครับ
เอาแล้วไอ้สีจันทร์คุณอ่ะมันเป็นยังไงเป็นเรื่องสีขาดำ
อ๋อขาแข็งเป็นแต่ขาหลังครับขาหน้าไม่เป็นครับสีจันทร์
สีจันทร์น่ะนะ ใช้เวลากี่วันหาย
สามวันครับ
สามวัน
หายดีเลย
แล้วท้องเสียนี่แบบพุ่งจุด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 ไหม
ก็ไม่พุ่งไม่พุ่งเหมือนเรา แต่ว่า
แต่ดาวมันพุ่งตลอดเลยเมื่อคืน ดูจากคลิปเมื่อคืนนะครับไปลองไปดูแบบ มันพุ่งแบบพุ่งปรูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาเลยนะครับ
<chuckles>
พุ่งแบบไม่มีกากใยอะไรเลยอ่ะ พุ่งอย่างเดียวอ่ะ
ตอนแรกก็ยังมี อันนี้อยู่
ใช่ ตอนนี้ไม่มีเลย
เลือก เลือกกล้วย เลือกกล้วยกล้วยเมื่ออย่างเด้ตอนแรก
ฮะ นี่วะเอ้า
อ่ะน้ำแรงเด้
ไอ ชุดนี้นี่มันตั้งแต่เมื่อวานนะ
เออ
ฮะ
เออ
โอ้ด่าบ่าวฟันแปลงไว้ดิ
ยัง
อยาก คุณนิสาดมากเลยนะ
หืม
คุณนิสาดสะอาดมากเลยนะ
โอ้เหรอ
จ่าเดม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปอาบ
เออ เออบุญหลายนี่ดีนะรู้จักเอาหญ้าเลยให้ช้างกิน
โอ้
เออ
แล้วควันนินจาก็ไม่อยู่
คอนิจาไม่มาเลยคอนิจาเนี่ย เอ้ยคอนิจาต้องพิจารณาตัวเองแล้วดิ ดูคนให้ดูยาวๆเลยจ้ะ เอ้า มาขโมยสับปะรดนะครับน่ะ
ไม่ เล่น
อะไรลูกลูกสาว
เดี๋ยวรถมา
ฮะ
มันดารถเข็นมา
เห็นจานเอ็มแล้ว แบบเหมือนแบบ
ชื่นไม่ชื่น
เออเราต้องเอายาให้เขากินทุกวันน่ะโอ้โห
อืม
ยกหน้าใส่เลย
อือหือ
เราจะทำลายเหมือนกับผู้หญิงเกลียดเราอะ แล้วก็มา
อืม
นี่ไลฟ์พี่พี่ยังอ๋อพี่ อ่อยทุกวันอ่อยทุกวันอ่อยทุกวันแต่เขาก็
ขนาด
ก็ชอบเราเอง พี่ไหลเอามาให้ชื่นบ่
เอาเป็นมันอยู่ตอนไหน
ระวังเด้อ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเด้อ
เออหลักขนาดย้อนนายยังไม่กล้าเข้าใกล้
เออ
แสดงว่ารายการได้ต้อง
เราต้อง อ่อยเขาทุกวัน ฮะ
แสดงแสดงว่าชื่อรายการ
ไม่ให้รายการให้ใส่ชูมือ ไม่ได้ประกาศเขาไป
ได้เสมอ
เออ เอ๊ะพี่ลือแล้วมันตัดอย่างอย่างสมือเหรอ
ไหน อันนี้ตะขอนมันหมด
แซ่บดูชื่นกิน
ตอนเริ่มตาหนาอยู่ถึงแล้วที่โคกแล้วตอนเริ่ม
ละลาบละล้วง ฮะ
ตอนเริ่มตาหนาตั้งโคกแล้ว
จะรู้ได้ไง
พวกนั้นยังไปซอยปลูกเล่าเลยซอยตัดซอยปลูก
อ๋อ เขาพูดมาแล้ว
พูดหน่อยยัง
ว่า
ยัง
คุณบอกว่าแกไม่ให้ตังค์สักบาทใช่ไหม
อะไร
ตาเรือ แกบอกว่าแกไม่ให้ตังค์จริง
อะไรเนี่ย
แกบอกคุณบอกว่าคุณปลูกหญ้ากับตาลือไม่ได้สักบาทที่คุณพูดแรกๆอ่ะ ผมก็เลยไปถามผู้ใหญ่ลือ ผู้ใหญ่ลือบอกว่าก็ไม่ได้ให้ตังค์จริงๆนะครับ แต่ว่าให้อะไรครับ
เออจริง ให้เป๊กสามเป๊ก
ให้ ผมไม่สี่ขวดอ่ะ
เอาอันนั้นของเขา
เอ
ลูกน้องเขากิน
อ
ผมกินสามครั้งให้สามเป๊ก
ก็ไม่ให้ตังค์ไงเออก็ไม่ให้ตังค์แต่ว่าให้เป็นขวดเออตาลือก็พูดถูกนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นลูกน้องเขา
เออใช่ ตาลือบอกว่า บ้าให้ตังค์ละให้เป็นอย่าง ให้หมดไปสี่ขวด พี่เอ็มก็เลยบอกเออใช่อยู่
อันนั้นอันนั้นไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้
อ๋อ
แต่ว่า ไปสายๆหน่อยวันนั้นนะ
โอ้ไปสายหน่อย
ไปสายแล้วก็ ทำงานยกย้ายยกอะไรเสร็จแล้วก็ ขึ้นรถเสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย
เออได้เป๊กอยู่
เป๊กสามเป๊ก
ตามเป๊กเออกลับเลย
นั่นแหละ
โอ้ย
ก็พูดหยอกๆแกไปงั้นแหละ
อย่า
ในใจก็ไม่ได้ตั้งใจเอาหรอก
จริงๆตั้งใจกิน
ไม่ มาตอนแรกขี่รถมาที่บ้านนี่ใจหน่อยว่าไปซอยตะลื้อปลุกปลุกงานอะไรก็ไปช่วยแก
อืม
ตอนแรกถ้ารู้ว่าแกมีลูกน้องแล้วก็ไม่ไปแล้ว
อืม
ตอนแรกก็ยังไม่รู้ไง
ผมก็เลยเกณฑ์เพื่อนไปช่วย
พวกนั้นมันพวกลูกน้องแกมันโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรอะ หัวกะทิเหล้าเลย
<laughs> คุณด้วย
ไม่ครับผมไม่ใช่อย่างนั้น
คุณหัวอะไรคุณหัวเชื้อใช่ไหมเขาหัวกะทิคุณหัวเชื้อ
หัวเหล้าเลยอ่ะเขาหัวเหล้าอ่ะ ไม่ใช่ขี้เหล้าหัวเหล้าเลยครับ
เออหัวเล่าเลย อาจจะโอ้ยเป็นไล่พีเอ็มได้ไงนี่โอ้ยแกมานั่งให้แกนั่งหน่อย
เดี๋ยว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  พรุ่งนี้ไม่เอายาเอากล้วยกินเลย
เยอะ
เดี๋ยว
ดูดูมันเป็นกวนช้าผมดูอะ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 โอ้มันหาเรื่องอะไรน่ะ
เมื่อวานเราจะได้กินกล้วยก็นอนนอนนอนก่อนนะ
เอ๊ะ ประมาณนะ บุญเอ่ออาการต้องสั่งให้นอนก่อนไม่งั้นกลัวเหมือนกัน
ไม่ใช่ ไม่ได้สั่งมันนอนเอง
เออเอานอนเองเลย เออดูท่ากินหญ้าแบบ นักเลงมากเลยดูอะโอ้โห เดี๋ยวคุณเอาสีจันมาวิ่งเล่นนะ ไว้ทำไปที่วิ่งเล่นโอ้โหปี๊ด
วิ่งเล่นมาแล้ว ตัวว่าบ้านข่มขืนเมื่อวัน เมื่อวันจะข่มขืนหมกพลอยเหรอ
ใช่
<laughs>
ใครมาไม่สนครับบัวบานจัดให้หมด หนุ่มเสกยังจะจะโดน
ใช่แล้ว
ใช่ด้วย
ไอ้น้องเสกยังไม่สวดใจอะอาจอย <laughs> อาจอยจะชนอีกเนาะ
ทำไม ชนหนุ่มเสกโอ้โหแต่ละคน
บัวบานอะเจออาจอยชนแล้ว เจอบุญเรือบุญเรือบุญไหล
ง่าทองไม้จิ้มเขียว
ฮะ
ง่าฝนทองไม้จิ้มเขียว
งาเท่าไม้จิ้มฟันนะครับ แต่ว่าเป็นนักเลงเฉยนะ
นักเลงอะ
นักเลงโต
ไม่ใช่ขาหลังนะชนนะขาหน้าด้วย
แต่ไม่สู้ไอ้จ่อยจ่อยเตะอย่างเดียวครับสนใจครับ เดี๋ยวฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวปล่อยประมาณเล่นสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวไปดูไอ้ดาวให้นะครับสวัสดีครับ